มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องครับ ตลาดหนองแกร้อยเอ็ดชมพูบุตร งัวมื้อนี้ขายดีตั้งแต่มื้อวานแล้วพี่น้องครับ เมื่อกี้ผมเห็น ควายน้อยแหมเขาซื้อเอ้ยควายน้อยเขาซื้อแต่แม่มันไปแหมเขาบ่เอาลูกมันไปนำน่ะ ครับมื้อนี้รู้สึกว่ายูทูบเบอร์สิมาหลายๆเนี่ยมื้อนี้เพราะว่าตลาดทั้งฝั่งอีสานใต้มันปิดแหมไป นี่เขาก็ซื้อแล้วมั้งตัวนี้เขามัดไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวดำกันเด้อเมื่อกี้ ก็คือ ในส่วนของฝั่งอีสานใต้นี่ก็ต้องประมาณ วันที่11จั่งสิรู้ราคากันเนี่ย ของไผเนาะนี่เนาะของไผเนี่ย
ตาคนนั้นล่ะ
ของต้องตาบ่ ของตาบ่
แม่นแม่ลูก
เจ็บแม่ลูกบ่อุ้ยลูกมันคือเป็นสีดำสิตา
ไอ้คาสินอน
ฮะ
มันเขาทับบักโอเลี้ยงว่าซั่น
กาดคาสินอนคาสินอน
บักโอเลี้ยงบ่
นะเรามั่วๆกาดคาสินอน
บักอีหยัง แองกัดบ่ กัดเล่เล่กัดบ่ เอาสีดแล้วตัวนั้นสีดสีแล้วเว้ย แองกัดแองกัด สีดำพี่น้องดำดีสีบ่ตกตัวแม่เนาะ น่าจะเป็นกัดเล่กัดละมั้งเล่มันหรือ เล่กัดเนาะ นมบักใหญ่เลยพี่น้องครับ ห้องไว้เท่าไหร่พอ ห้องเท่าไหร่
นี่แม่ลูกห้อง35
ครับ 35,000พี่น้องครับแม่ลูกลูกดำเด้อลูกนี้จักเดือนละพอ
3 เดือน
3 เดือนกว่าเนาะ35แม่เป็นหัวหล่นๆหัวหล่นธรรมชาติหรือแต่งมาน่ะ ธรรมชาติเนาะ35เฮ้ยมื้อนี้งัวเลี้ยงดีหลายเติบเนาะมื้อนี้
เป็นนมมันเต่านม
นมกับเต้านมดี มึงติล่ะนมบักใหญ่นี่พี่น้องครับ เหลือเท่านี้บ่
นี่ต้ม
ใส่ตัวใด
ไทย ไทยเลย
ต้นไหนก็แม่นบ่ ขายแล้ว
ยัง
ตัวนี้35บัดตัวนั้น แม่มันตัวใดน่ะแม่มันนี่อีก แม่มันเขาบีน่ะบ่ จักบาทพอเขาบี เบิดนี่30,000
โตดิน
สามนี่30,000เบิดนี่30,000เพิ่นว่าเด้ที่พอเราว่า30,000ลูกตัวผู้เนาะลูกผู้ลูกประมาณบ่เกิน2 อาทิตย์ได้บ่
มันเป็นเดือน
หรือเดือนกว่า
9 กว่ามือ
แม่มันเขาบีบีพี่น้องครับเบิดนี่30,000นมก็ดีอยู่พี่น้องเด้อนมก็งามอยู่ ลูกก็งามอยู่ลูกก็ล้มตัวสวยอยู่ ลูกประมาณบ่ถึงเดือน ตัวนี้35,000นะ เบอร์มาเดิกโทรศัพท์
เบอร์ป่ะ
ครับผมจำได้บ่
มีอยู่นี่เบอร์แล้วได้
ครับผมย้ายมา เบอร์
095
095
942
942
0972
0972ตัวแม่ดำนี่ลูกดำนี่35เมื่อนั้น30,000เมื่อนี่30,000ยกคอกพี่น้องแม่คอกเดียวกันตัวนี้เด้อเอาฝากโทรมาพี่น้องครับ
ซุมนั้นคอกเดียวกันเออ
มื้อนี้ คอกเดียวกันตัวนี้แม่ลูกดับเด้อพี่น้องครับ
35ก็รุดได้ต่อได้
รุ่นใดอยู่เนาะตอนเนาะ อุ้ยเพิ่นหมานเพิ่นนับเงินในเสากันเนาะเนี่ยหมาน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 ในเสามื้อนี้ขายดีพี่น้องครับ ขายดี ขายดีขายดีมื้อนี้ เฮ้ย โอ้มาไกลวะ เฮ้ย เฮ้ยหมานวะ
คนเลยเรียบอยู่ครับ
คนเลี่ยมอยู่กันวะ วันที่11ไปส้มปล่อยเด้อ
เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ววันที่11 11วันพฤหัสตอนบ่ายเข้าไปเลยหรือจะไปตอนวันศุกร์เปิดแล้ว
โอเคเข้าใจ
11นะบอกประชาสัมพันธ์ด้วย ส่วนยโสธรนี่วันที่21 21ลงท้ายอีก1 1ไปไปไปเบิ่งกันเนาะ เบิ่งตัวนี้พี่น้องครับบอก เมื่อกี้บอกห้อยพงเพิ่นมาจากเวียดนามห้อยฮู้จักกันนี่ล่ะ อุ้ยแม่บักใหญ่นี่พอเอ้ยจักบาทละพอตัวนี้ชุดนี้
39,000ครับ
39ลูกผู้ลูกจักเดือนละพอ
ลูกเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าลูกบักใดเนาะคือ
ลูก68แล้วครับเพิ่น
เขต68เนาะต้นโตนางหนา เบิ่งทีละพี่น้องครับย่นๆเลยเนาะนี่68เอาเบิ่งครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวไปเลี้ยงช่วงนี้นะครับบ่พลาดหรอกราคามันยังพอ วัดพอเวียงช่วงนี้หญ้าหลายเนาะพอเนาะหญ้าหลายมันก็ยังพอได้
ต่อรองได้ห้องต่อรองได้
39รถเขาบ่ได้อยู่มีเป็น20 30คันอยู่ข้างนอก ในรอบ เกือบ2อาทิตย์3อาทิตย์เลยผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมมันทั้งฟัง สมปอยหน่อยมันติดตลาดกันนะสุรินทร์ถึงยาวเลย39ลูกเค68เพิ่นว่า แข้งขาต้นโตเรา เบิ่งเอาพี่น้องครับ ลูกมันหน้าตาดีอยู่ตัวผู้ครับเบิ่งเจอแล้วเอา หน้าตาดีอยู่ แม่เม็ด49กว่าลูก เบิ่งขาลูกครับ เอาเบอร์มาใส่ผมเนี่ย
096
096
298
096
298
298
1589โอ้บ่ได้
1589เหียบเนาะ
ครับผม
อุ้ยไปเอาออกให้มันเด้อนั่นเดี๋ยวไปติดคอเขา มันกินฝังเลยบ่
บ่ได้ฉีดยางัวเขาจะปล่อยกิน
ปล่อยทิ้งนี่เนาะ39ครับ ทวนใหม่เบิ่ง
ไปเสริมสวย
ทวนใหม่เบิ่ง
096
096
298
298
1589
1589เอา
ฉีดยานี่ครับคนนี้อยู่
30เนาะ กันปล่อยไว้เดี๋ยวมันสิเลือดมันสิจอยเนาะ จับได้
ห้ามไปจับเลยแล้วเขายังว่าเขาไม่เขาไปออก
เขาตัดก็มามันโล่งดีมาทีนี้พี่น้องครับมาเบิ่งชุดนี้เด้อ ชุดนี้ อุ้ยเดี๋ยวกันเด้อผม กลับไปเบิ่งหลายๆช่องทางเลยพี่น้องมันจะลงทั้ง Facebook YouTube ให้เพิ่นล่ะ
แต่ปล่อยไปเลยนี่มันทางมัน
ตัวนี้แม่สาวได้นี่มันขึ้นแล้วนะ ว่าไผครับ ว่าพอบ่ ถ้าเจ้าของงัวอยู่ไสล่ะ เจ้าของงัวบ่อยู่ เจอผู้สาวแล้วเว้ย ใส่ล่ะมาถ่ายนำแน่มา
ตัวแยงมาแต่ทางกล้วยมาหันเอาแต่จับงัวขนาด
มานี่เบิ่งหันหน้าเบิ่ง มาหันหน้ามานี่เบิ่ง อ้ายถ่ายนำแน่มานี่ ผู้สาวคนโก้ว้าวไม่ได้พออันโดนแล้วเนาะหลายเดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
เอามาตัวเดียวบ่วันนี้
แมนค่ะ
อ้าวทีมงานสารคามหูอยู่ <laughs> สูงเมตร ว่าเมต
เออมันขายพุ่นน่ะ
45กว่า
ชาติหน้ามันจะได้ขาย
ตัวต้นโตบักใหญ่นี่พี่น้องครับต้นแม่
เพราะว่าก็ได้รอดสามเลยว่าข่อยสิซื้อ รอดสามข่อยสิซื้ออยู่
ต้นแม่บ่เฮ้ยไอ้มันผสมแล้ววะ
อ่ามันท้องประมาณ5 เดือนนี่แหละค่ะ
โอ้ท้องบักได้ไปเนาะนี่5 เดือนนี่เพิ่นว่า
ท้องตัวใดบูเพิ่นบ่ได้เอาใบมา
เพิ่นบ่ได้ใบหลอดมาเนาะบ่เป็นหยังครับ อ้าวแม่งัวแม่สาวท้อง5
แม่สาวท้อง
เดือนกว่าโอ้ยสีแจ่มดีบ่ตัวนี้ สีแจ่มดีครับผม สีแจ่มสวยๆเลยเบิ่งเด้อ
ตัวใดจ้า
เจ้าของบ่อยู่ผมมาถามแล้วเมื่อกี้พอเอ้ย
ผู้ใดบู
ท้องเท่าไหร่ครับ
45,000ค่ะ
45ท้องไว้ให้ต่อได้พี่น้องท้องไว้ต่อ
เออลด
ให้พี่น้องตัวนี้45แม่3 เดือนเอ้ย5 เดือนก็แล้วสมไว้แต่ว่าใบหลอดบ่ได้เอามานำ ท้องไว้ เม็ด45กว่าๆความสูงเพิ่นน่ะ เอา45เอาเบอร์มาใส่ผมแล้ว
095ค่ะ
095
459
459
6351ค่ะ
6351
แมนจ้ะ
ทีมงานมาสารคามมาหมดยัง
แล้วท่านเบิร์ดข่าวอยู่ข้างนอกเต็มอยู่
ยูทูบเบอร์มายังบ่ทันมา
ยังจ้ะ
ศรีสะเกษมาก่อนเด้ <laughs> ศรีสะเกษปิดตลาดตรงนี้มาบ่ได้ <laughs> ข้ามเขตมาใกล้ในพี่น้องปิดตลาดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลปิดตลาดเลยมา หาทายทางร้อยเอ็ดครับผมมื้อนี้มาไกล น้องอ้ำพัชราคนโก้คนงาม <laughs> สารคาม ไอ้ง้อมาบ่มื้อนี้เห็นไอ้ง้อบ่
ว่าท่านเห็นจ้ะ
เดี๋ยวก็มา <laughs> บ่อยู่ดอกพวกนั้นมันเฒ่ามาเนาะมื้อนี้มันหยุดเขานำมื้อนี้ของไผตัวนี้ เออเอาตัวต่อไปเด้อพี่น้องแม่สาวอยู่ข้างๆกันนี่ล่ะ รถติดอยู่ข้างนอกผมมาเมื่อกี้ ติดยาวจนฮอดพุ่นบ่ทันแล้วอยู่นี่เขาบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> ขายเอาไปของน้อง ออกกูบ่าวรูปหล่อป๊าด สุดยอดตัวนี้ครับผม เบิ่งขาเด้อพี่น้องนี่เขาเรียกโง่เลี้ยงโง่งามครับผมเม็ด40บวกๆได้อยู่กกหางเราเนี่ยหางลังบินหางมา รูปอะไรวะเฮ้ย
ลูกออกฟอร์ดครับ
ฮะ
ลูกออกฟอร์ดครับ
โอ้ออกฟอร์ด
สาวออกฟอร์ดท้องช็อกโกแลต 5 เดือนครับ
ลูกออกฟอร์ดเด้อตัวนี้มาแล้วบ่เฮ้ย ลูกออกฟอร์ดแต่ว่าสมช็อกโกแลตไว้บ่ ลูกออกฟอร์ดสมช็อกโกแลตไว้ ลูกออกฟอร์ดผสมช็อกโกแลตไว้ในท้องเพิ่นนะครับผม นมงามๆพี่น้องน้ำด่างบ่ขาดเลยพับหน้าดีสูงเมตร40ไปปลายๆกว่าๆไอ้40บวกๆครับห้องเท่าใด ห้อง29งัวโบดบัดนี้พี่น้องออกมาแดงเป็ดนี่แหละบ่ต้องห่วงน้อ29ต่อยหมดมือ จึงเชื่องเด้อพี่น้องเด้อ โอ้คักตัวนี้ นะขอเลขมาที่นี่
080
080 686
4475
4475ตัวนี้เมตร40ตัวนั้นก็เมตร45ข้างๆครับผู้สาวอ่ำพัชรภา เอาพี่น้อง29กับ45คู่ๆกันนั่นน่ะ ไปงวดตัวนี้2ตัวนี่เขาท่าอยู่ป่ะ ตัวหนึ่ง29,000ตัวหนึ่ง45โทษเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้45ตัวนี้29,000รถเขาบ่ได้เป็น20 30ข้างนอกครับผมมื้อนี้โชคดีข้ามเขตมาไกลพี่น้องศรีสะเกษนะเพราะว่ามันปิดตลาด <laughs> อุ้ยตัวนี้งามกกหางเอา สุดยอดสุดยอด ไปกลับไปข้างในอยู่ที่นี่ ไปจังไดก่อนวะ โอ้ยรถเขาบ่ได้ครับ ภาคว่าประเทศนี้มึง เดี๋ยวมาทางฝั่งนี้ก่อน นี่มาเบิ่งตรงนี้ โอ้งัวหลายเนี่ยรถเขาไปได้พี่น้องรถมันเขาไปได้ประเทศนี้มันก็ขายไปได้กันประเทศนี้ ใส่ตัวได้ล่ะนี่ ไม่สาวติ สาวบ่
ผสมเหรอครับ
สมเรียบร้อยเนาะ
ผสมได้เดือน
ฮะ
ผสมได้เดือนหนึงครับ
สมในเดือนหนึ่งเด้อครับพี่น้อง อยู่หมองตรวจอยู่หมองคอกตรวจนี่แหละ สมเดือนหนึ่ง เม็ดซ้ำข้างผมประมาณเม็ด45ประมาณ 45ฮะ
153ครับ 153
เอาหา3เอา3
ประกัน150เหรอครับ
150เนาะเอาเพิ่นว่าก็ตามเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องห้องเท่าไรครับตัวนี้ปักใจเลย
39,000ครับ
39สมเลยเนาะเรียบร้อยสมบักได้ไว้ครับ
ผสมอาเปเช่115
อาไปเช่115เอา เบิ่งสะบือสะบือน้ำรางเราบกกหางเราครับผม ผู้ใดหางัวเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวงาม ไปแล้วก็ไปแล้วบ่ต้องไปผสมพี่น้องเขาให้ผสมให้เรียบร้อยเลยสมเอาไปเสียไว้ ขอเลขโทรศัพท์ให้ผม
062
062
586
586
2092
2092
ว่าอยู่สุวรรณภูมิ101ครับ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนมน้อยๆแบบนี้นมดีพี่น้องตามตำรามาเลยเด้อนี่ มื้อนั้นไปเบิ่งประกวดงัวอยู่ศรีเกษเขาบอกว่า ถ้านมใหญ่นี่มันใหญ่ออกมาลูกมันสิบ่ค่อยดูด <laughs> นมน้อยๆดีครับถ้าเป็นคนนมใหญ่ดีพี่น้องเด้อ <laughs> ถ้าเป็นงัวนมน้อยๆดีเขาว่าบักฝรั่งมันเว้าได้ไหมผมบอกให้บักฝรั่งกรรมการมันว่ามันเว้าว่าเต้านมเนี่ยต้องเป็นน้อยๆว่า เอา ฟังตามเขาเป็นกูรูงัวเนาะเขาก็ต้องฟังเขา ของไผดีพอขายกันล่ะ แม่ซื้อบ่
บ่ทันได้ซื้อมันต่อกันบ่ได้
โอ้มันต่อให้เท่าใดกัน ใส่
ให้ ตัวละ 16,500
ใส่ตัวใด สองตัวบ่
สองตัวตัวละ16,500 16,500
16,500
ตัวนี้ก็16,500 ตัวนั้นก็16,500
แมน แมน
โอ้ขากันอยู่ โอ้ คืออยู่
โอ้ยมันหายากเลยหัวโตตรง
เอาเถอะ ถ้าเพิ่นซื้อสองตัวเลยสิให้อะไรเท่าไหร่
อันน่ะเพิ่นสิซื้อสองตัวราคาเพิ่นให้ ตัวละ16,500เนี่ย
32,000 30,000 33,000เลยเนาะ
เขานี่อยากได้30,000
โอ้
โอ้
เอาต่อต่อ
ย
ต่อเอาต่อเอาซั่น บ่วนล่ะพี่น้องต่อเอาเด้อแต่ว่ากะ30,000ตัวละ15,000
พอเอาอยู่เดะล่ะข้อยว่า เพราะว่ามันก็บ่แพง
แต่ว่า เพิ่นก็จะได้กำไรแน่เนาะพอเนาะ เขาเป็นกลางนะเขาจะว่าจังไดเนาะเขาเป็นกลาง
ราคาเพิ่นให้
เอาราคานี้เนี่ยเดี๋ยวจังหน่อย เอาเพิ่นต่อยพี่น้องเพิ่นห้อง16,500แต่ว่าบัดทีนี้ คนซื้อเขาให้ละหมื่น สองตัวนี่30,000เขาขายกันน่ะ บ่ได้กันราคากันน่ะบ่ได้จ้อย เอาเหล็กมาใส่เบิ่ง
ผู้เมียอยากได้ เจ้าผู้ผัวบ้านนั่นอยู่
เอาเหล็กมาใส่เบิ่งสูตร เบอร์เจ้ามีบ่ เบอร์มาใส่แล้วลงสิลงโฆษณาให้แล้ว จะฝ่าขายเพอมันยังเช่าอยู่
โอ้ยมัน ค่อยมาเลยมัน
เนี่ยรุ่นเก่าเจ้ามีใส่ละมานี่มั้งโอ้รุ่นโบราณเด้นี่ รุ่นโบราณเลยคนโบราณนี่ ZMTMZ 0932278127งวดอยู่บ้านไหนพอ
โอใส่
โพไซจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
เพิ่นมาต่อเมื่อกี้30,000 2โตแต่ว่าพอเพิ่นจะได้34,000มันขายกันอยู่2,000 บาท โอ้งัวดีอ่ะไปเลย พ่อส่งงานเขาหลายมื้อนี่วะจะบาทอะไรพอตัวนี้ เพิ่นจะมี23 23 23,000รถเขาบ่ได้หลายเติบ23,000สมมายัง
บ่จ้าแม่สาว
แม่สาวจักได้ประมาณ2 ปีได้อยู่เนาะ2 ปี
สมและล่ะแต่ว่าเพิ่นรู้สึกว่าใกล้สิ จะเป็นสัตว์แล้วล่ะ
มันกับวัดเอาพิษแม่เพราะว่ามันบิดเครื่องบิดเลย เครื่องขุยปูเครื่องขุยปูหางยาวลามดินน่ะ น้ำรางบ่ขาดครับผม
ที่31เอาไปมันบ่เห็น
เป็นลูกตัวนี้เคฟ31แม่นบ่ เมตร40ได้อยู่ครับบ่ย้อนน่ะเมตร40ได้อยู่เพราะว่ายื่นหม่องสูงคนยื่นหม่องต่ำน่ะ เอา เอามาที่นี่มาเบิ่งงัวสาวพี่น้องครับ ปีกว่าๆละห้องไว้ห้องเท่าไหร่ก็ลืมเมื่อกี้
23,000
23,000ครับ
ต่อรองได้ค่ะ
กกหางนะมึงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าสมไว้แล้วแต่ว่า ก็บ่แน่ใจเห็นว่า กกหางใหญ่แบบนี้งัวงามครับตำรามาเลยครับหนอกดี
เป็นสัตว์แล้วล่ะ
ผมว่ายังบ่ผสมดอก2ปีบ่ทันสมดอก ถ้าสมมันต้องมี
บ่ทันผสมค่ะ
ครับแม่สาวเนาะ เอา เบิ่งตัวนี้พอเอาอยู่พี่น้อง23,000พอไปเลี้ยงอยู่คันขายเลยหม้องใด หม้องขายเลยเอาเงิน
ก็สิพ่อสองแน่นี่ล่ะค่ะ
อ๋อโผล่ขึ้นมา2เด้อ นั่นเวียดมาต่อแล้วเว้ย
23,000
อย่าฟ้าวครับ <laughs> มันจะต่อ20,000แน่นอนล่ะผม
พ่อได้อยู่ค่ะน้องบ่ได้ ขายบ่ได้ค่ะมันขาดค่ะ น้องมันขาด
21,000
ไปที่500ไป
เออ
จะมาอะไร
อย่ามามันยางใส่งงสาวเลยพวกนี้
บ่ได้ค่ะบ่ได้เพิ่นให้เจ้าสองแล้วก็ยังขายบ่ทันได้ค่ะบ่พอ
มาเหล็กมาเบอร์มาใส่เบอร์มาใส่เบอร์มากันเร็ว
สองแล้วมันขายบ่ทันได้
เบอร์มาก่อนเร็ว
062
062
526
526
1886
1886
อยู่เกษตรวิสัยค่ะ
เกษตร ไอแมน21,500มันขายเลยพี่น้องครับแต่ว่าไอ้บักเวียดมันจะให้20,000หลอดนำนะ <laughs> ไปหลอดอยู่บ้านมึงคนเด้อนะ
สองเพียงมันก็ให้มันขายบ่ได้
เวียดให้20,000ให้20,000หลอดก็ไปหลอดบ้านมึงเองหนูแล้ว
ย่างอ้อมหน้าอ้อมหลัง
หมุกไรโอ้ยคนมาเห็ดบัตรไหม คุณปะ ไม่ย่างฟ้าในปีในขายมาต้นนั้นอ้ำ น้องอ้ำพัชรพาวตึ๊ก หรือตัวเดียวใช่ปะ
แม่นครับแม่ท้อง ท้องแรก
อิหยังมันนี่มันคือเละมึงนี่คือเก่าวะ ท้องบ่ไอ้ เม็ด ฮะ40ปลายเนาะ พอไอ้ปีแล้วหัว130กว่าๆหัวโยตอนนี้เม็ด40ไปปลายกู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่สวยลูกพี่น้องครับ
โอ้ว่าอะไร
สูงเม็ด40กว่าๆงัวห้อยปีจากสุวรรณภูมิเอ้าเบิ่งจับเบิ่งขาเอา ตำราเราดิโอ้คนเรียนบัตรหลายนะมื้อนี้ ตกหาง คนกับง้อสูงส่ำกันเลยพี่น้องมันเด้อ ห้องเท่าได้ ห้องไว้เท่าใด
40,000ครับ
40,000เด้อพี่น้องลูกบักใดเนาะนี่
สาวทองแรกลูกเทพ31
ลูกเคฟ31ผสมบางหยังไว้
ผสมกับบัตซี่135 บัตซี่135
อาปาเช่ บัตซี่
135
บัตซี่135เอา สายพันธุ์เลือดนอกพี่น้องครับเลือดนอกเด้อ ขอเลขไอ้
061
061
661
661
2875
2875 4เท่าไหร่ก็เมื่อกี้
อยากได้40,000
จากได้40,000โพเด้อเอ้ย40,000ทวน40,000 40,000 4เพียง4เพียง
ส่งฟรี100 กิโล
ส่งฟรี100 โลทีมงานห้อยปี้สุวรรณภูมิ ไปก่อนครับ
400 กิโลว่าหลายครับหลายแนวมื้อนี้
รถเขาบ่ได้หลายข้างนอก ผมได้ขับรถไปวนไปจอดข้างนอกพุ่นใดผมเข้าข้างในเลยมันรถมันหลายแฮง
จังว่าถ้าไทยเนี่ย
โอ้ยจักมาจังได มันปิดตลาด
ครับ
ทั้งศรีสะเกษอุบลแตกมานี่หมดสุรินทร์แตกมานี่หมด <laughs> ตลาดมันปิด
ปิดอยู่ดอกนั่นนี่
ฮะ
น่าจะปิด
ไผบอกเจ้า
คิดว่าเด้ผมคิด
บ่มีดอกมันมีแต่สิเปิดไปเลยตัวเนาะ
บ่มีก็ดีแหละ
มา ทีมงานโพนทรายเอาเหลือตัวเดียวบ่
เหลือตัวเดียวครับ
โอ้หมานตีเนาะเอามาจากโต
มาสี่ตัว
โอ้ย มาแต่เช้าที่น้องวันนี้มาแต่บ้านเรา
เข้าธรรมดาปกติเขานี่ล่ะ
มาทีมงานโพนทราย วันที่11ไปเด้อโอ้ยวันที่12สมปอยน้อยเปิดแล้ว
ต้องเปิด
สมปอยเปิดแล้ววันที่12เนี่ย สมปอยน้อยเปิดวันที่12นะครับแต่ว่าเข้าวันพฤหัสตอนเย็น11เอาประชาสัมพันธ์นิดนึงมันเป็นยังไงปีตัวนั้นเอ้ยไอ้ตัวนั้น
ไฟดาด
ไฟดาดเนาะนึกว่ามันเป็นอันนั้นไฟดาดซื่อๆพี่น้องว่าเป็นหยังตัวนี้สูงเมตรซ้ำกันกับตัวนี้เลยความสูงซ้ำกันนะ ห้องเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไปเศร้าหานี่
25,000 บาท
3 เดือนแล้ว
มันบักได้ไป
ครบโต
สมโตพอในบ้านครับสาวแรกต้องพยายาม เปิดซิงให้มันเอาผู้บ่าวตั้มเลยพี่น้องครับบ่ต้องสมเทียมเด้อ
เที่ยวคู่
แถวคู่เนาะ โคมโตครับสาวแรก เดี๋ยวเบิ่งถ่ายก่อนเดี๋ยวท่าน ถ่ายก่อน เอาเท่านี้กัน ต้นโตยาวสี่เหลี่ยมพัฒนาในผืนผ้าตัวนี้ เบอร์มาใส่เร็ว
0833
0833
645
645
091
091ทีมงานโพนไส้ ฝากประชาสัมพันธ์นำเด้อวันอันนั้น ไปซอยกันนะ วันที่12ก็บอกพี่น้องนิดนึง คันไผบ่ได้มีง่วงเอาไปเข้าวัน11นั่นบ่เหลือดอกเกลี้ยงหมดเลยแถวนั้น
ครับ
มันเปิดแล้วครับ เอาตัวนี้
เรียกพื้นที่ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผม20,000เท่าไหร่ก็ทั่วไหนบ้าง
25,000
25,000
เปิดไว้ต่อรองได้
ให้ต่อรองกันไว้เอาครับผม 25,000ตัวนี้ทีมงานสมเรียบร้อยเนาะโคมโตตั้มพอพันในบ้านครับ ทีมงานโพนไส้เอาเบอร์อีกรอบนึง
0833
0833
645
645
091
091รถเขาบ่ได้อีกเป็น10คันพี่น้องข้างนอก
รถกำลังเขาให้เรียกอยู่
เอ้ย
เพราะว่ามันเปิดได้ตลาดเดียวนั้น
แมนหมองอื่นปิดเปิดพี่น้องครับ
โอ้ยปูจางหอดพี่เหรอฟังกันพี่จังว่าหันกับว่าเนาะตอนอยู่
เดี๋ยว พวกงัวยังหลายงัวหลายข้างในข้างในหลายแห่ง ผมมาตั้งเขาหรอกเดี๋ยว
มันจะว่าทางไหนทางไหนเขา